น้องเบลก็ได้วี่ตัวเลขจากเซียนท่านหนึ่งมาฝากค่ะ เป็นเซียนมาใหม่นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขให้น้องเบลทางไลน์อยู่ เข้าเจ็ดห้าล่างเด้อค่ะคุณผู้ชมเจ็ดห้าล่างตรงๆนะคะ น้องเบลได้ขอเพิ่นแล้วว่าขอลงช่องได้บ่งวดก่อนเพิ่นบอกว่ายังบ่คันให้ลง งวด ถ้าเลขเขาจังจะลงค่ะคุณผู้ชม กะตามสัญญาค่ะเลขเขาเนาะน้องเบลก็เลย ขอเพิ่นว่าต้องลงช่องได้ค่ะเพราะว่าสัญญาแล้วว่าถ้าเลขเขาจะลง ก็เลยได้นำมาฝากค่ะคุณผู้ชม เลขบ่หลายเลยค่ะเลขน้อยๆเน้นๆเด้อค่ะเพิ่นถูกมาแล้วห้างวดติดนะคะล่างอย่างเดียวนะคะเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเป็นตัวใดเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงจากเพิ่นพร้อมๆกันเด้อค่ะคุณผู้ชมเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องน้องเบลอ่ะ
น้องเบลจ้าโว้เป็นจังไดเนาะจ้า
อยู่ ที่ว่าอยู่อุดรบ่ครับ
แมนค่ะน้องเบลอยู่อุดรนะคะ
ลุงก็เมืองช่องประจำนั่นล่ะว่าเมืองช่องเพราะลุงอยู่อยู่โคราชเออเมืองช่องประจำเออ
เออ <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเป็น เอฟ ซี น้องเบลเนาะ
ใช่เมืองประจำว่าหวยทุกอย่างทุกหวยนี่ที่ลุงเฮ็ดลุงเป็นเป็นสูตรคำนวณแต่ว่าบ่เทวดาคันเทวดาบ่ให้ก็มันเฮาก็บ่ได้เห็นบ่ง่ายๆบ่
แม่นจ้ะมันอยู่ไอการเงินถือหวยนี่เป็นเงินเทวดาอีหลีถ้าบ่มีดวงอีหลีก็บ่ถูกได้ยากอีหลีจ้า
เออ เนี่ย สู้ว่าเฮาไปวัดนำกันเนี่ยแม่นบ่ ได้ตัวเดียวกัน ก็บ่ถือนำกันเพราะว่ามันมันวาสนาดวงชะตามันมันคนละอย่างกัน
แม่นค่ะ
ก็เลยว่าไง
ได้มาก
ก็เลยชอบเออ ได้มากก็เสียไปเนาะ
จ้าเห็นลุงหนวดส่งตัวเลขมาให้น้องเบลงวดก่อนว่าล่างห้าเจ็ดเนาะ
แม่น
มันออกล่างเจ็ดห้าที่แรกน้องเบลนะขอลงช่องอยู่งวดก่อนน่ะลุงหนวดบอกว่าให้งวดนี้เขาก่อนเดี๋ยวงวดหน้าลงช่องสรุปว่าเลขเขาตามสัญญาเนาะจ้าว่าต้องลงช่องงวดนี้
เพราะว่าที่จริงเลขมันเข้ามาตลอดอะที่จริงบ่บ่อยากลงช่องว่าพอเห็นไปเห็นมาเห็น
อืม
เห็นน้องเบลในช่องอะเออ การพูดการจาหรือว่า กิริยามารยาทอะก็ถือว่ามีความรู้ได้รูปแบบหนึ่งนะเพราะลุงก็เป็นนักบวช
<laughs> จ้า
เป็นนักบวชก็ลงทุนอยู่ เลยอยากอยากเป็นวิทยาทานเป็นซาบะสะพานบุญบ่อยากให้เล่นหวยสเปสปาเล่นหวยบ่มีบ่มีบ่มีนะเห็นเขาเล่นตัวไหนก็เล่นไปอย่างเดียวอันนี้คือแนะนำในซื้อสลากกินแบ่งเด้อบ่ได้ซื้อหวยแบบนั้นเด้
<laughs> อันนี้คือแนะนำให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมายนะคะ
สนับสนุน เออ เออบ่แม่นไปไอ้งมง่ายในสิ่งเหล่านั้นนะ
จ้า
แล้ว
จากให้น้องเบลให้น้องเบลใส่ว่าลุงหนวดโคราชแมันบ่ค่ะ
เพราะว่า เออเอาแบบนี้แหละต้องเหมือนโคราช
<laughs> คือจังซื้อร้านอาหารลุงหนวดอิหยังเป็นสีเนาะได้เปิดร้านอาหารอยู่บ่จ้า
เคยเปิดอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นคาราโอเกะสมัยปีสามแปดสามเก้าแต่ว่าไม่ได้ซื้อนี่
โอ้ โอ้บอกค่ะ
ทำงานอยู่กรุงเทพตั้งได้ยี่สิบกว่าปีเลยตอนนั้น
อืมจ้า
เออก็เลย ก็เลยว่าเอ้ยคนอุดรก็ น่าสิใส่ได้ก็เลยว่าเออเอาช่องเดียวพอไม่ต้องไปหลายช่องหรอก
จ้าให้น้องเบลช่องเดียวก็เท่ากับว่าแบ่งปันหลายช่องคือเก่าค่ะพี่พ่อเฮห้าแม่รัดมานี่ก็เอาคลิปเดียวกันไปลงทุกสามช่องพุ่นนะคะ
นี่เพราะว่าห้องอื่นบ่อยากห้องอื่นก็ ตัดสินใจยากเลยเขาจะตัดสินใจได้ช่องแรก
<laughs> ตัดสินใจลงช่อง
แรกว่าจังไง เออ
เปิดตัวเลยเป็นบ่ค่ะเปิดตัวเนาะวันนี้เนาะของลุงหนวดนี่เข้ามาแล้วจากงวดค่ะ
แต่ต้องมึงผลงานก่อน
ที่จริงแล้วเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ยค่ะ
พวกมันจริงส่วนมากมันมันมันที่เขาล่างไม่นอกเดียว
อืม
ที่จริงมันล่างแต่ว่ามันเป็นชุดชุดสิบสามสิบสามหางในล่าง
เป็นเลขชุด
จริงๆเดียวสิบสาม เด็กคำนวณสิบสามหางเลยตั้งงวดที่ส่งให้น้องเบลรู้สึกว่ามันหลายหลายหลายอยู่ว่ามัน
ค่ะ
มันมีสี่หลักกับบางบางบางงวดก็ สิบแปดบางงวดก็ยี่สิบเอ็ดแล้วแต่แล้วแต่สูตรคำนวณของมันนะ
ค่ะ
มันก็บ่เกินยี่สิบเอ็ดหางแต่ว่านี่เน้นล่างคือล่างบนคือบนเลย หลุดคือหลุดไปเลย
ค่ะ
อันน้องไป ไปบอกว่าบนล่างบนล่าง มันก็เปลี่ยนเงินเปลี่ยนทองสำหรับผู้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
จ้า
แต่เขาบอกว่าล่างกับล่าง เป็นตัวไหนคือตัวนั้นในเพื่อนคนมีทุนหน่อยตัวว่าเน้นล่างเป็นเจ็ดห้าเจ็ดแปดสมมติเนาะคุณก็ไปซื้อสองใบคุณก็ก็บ่มันก็หลายบ่ ประมาณนั้นล่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เอ้หลุดคือหลุดเลยเขาคือบ่เขาเลย
จ้า
โอ้เด็กล่างเขามาประมาณหางวดหางวดซ้อนคือจะสิบสิบแสน
อืมค่ะ
เขาผิดเลยล่าง
แล้ว แล้วงวดนี้จะให้น้องเบลจักหางค่ะงวดนี้ให้ครบเลยบอกหรือว่าจะคัด
กันกันน้องเบลเดี๋ยวชั่วๆนะ เดี๋ยวลุงสิให้ประมาณที่ยี่สิบแปดหาทุ่ม
โว้ยก็จะหาทุ่มวันนี้น้องเบลก็สิได้โทรบ่ละวันนี้
บ่สิสิเขียนไปให้เลยเพราะว่าเพราะว่ามันมันไปมารอบดึกนั่นนี่นะ
แล้วน้องเบลเห็นส่งส่งตัวเลขงวดนี้มาให้แล้วบ่แม่นบ่จ้า
ตรงนี้มันเป็นข้างบนอย่างเดียวเลยนะ
อ๋อที่ส่งมาให้เป็นตะบนอย่างเดียวบ่จ้า
เดียวบนอย่างเดียวล่างก็ท่านใดมา
กับ
เอ้ยแม่นยี่สิบแปดมันมันได้รอบสี่ห้าชั่วโมงเดี๋ยวล่างก็ไม่ได้สองหาง
โอ้ฟันไปเลยสองหางเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
เอาไป เป็นวันเจ็ดหกกับเจ็ดสาม
ล่างเจ็ดหกกับเจ็ดสามเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะคะ
นี่กันตัวกัน ตัวกันล่างหาเจ็ด
มาอีกแล้วบ่ค่ะ
เอาของมันนี่มันมันบ่แน่นอนนี่ออก
ออกแตะโตเก่าเพิ่นตั้งแปดสามนั่นล่ะ
ตกใจเลย หวยกำลังวันวันเสาร์ คือเจ็ด
อืม
มันเจ็ดอ่ะมันอาจจะเออออกเจ็ดหาแล้วมันก็ออกเจ็ดสามในนี้นะประมาณนั้นเนี่ย
แม่นแม่นจ้ะแม่น
ภาพส่วนตัวเจ็ดสามล่าง
เด่นสุดๆคือเจ็ดสาม
ตัวเดียว
จ้า
คือเจ็ดสามแต่ที่ล้อโค้งสุดท้ายล้อโค้งสุดท้ายเอามาเปรียบเทียบมึงว่าระหว่างไถ่ไปก้อนล่วงหน้ามันที่ของในโปรแกรมนี้เพราะว่าต้องรอยี่สิบแปด ยี่สิบแปดรู้สึกว่าจะได้ประมาณ
อืม
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดหางแต่ว่าจะมีที่มีสูตรสูตรดับตัดออกไปเด้
ค่ะ
สูตรดับล่างเมื่อทีเดียวสูตรดับล่างศูนย์ พันโอเคพันบ่มีศูนย์ของล่าง
จ้า
สูตรดับล่างตัดออกไปสูตรดับล่างมันมันมันได้ขึ้นสุดท้ายไหมนั่ง
โอ้
มันได้ได้ขึ้นสุดท้าย มันเฮ็ดได้ขึ้นสุดท้ายบ่แม่นหมู่หมู่ซอยเฮ็ดให้นะ
อืม
บ่ส่งให้คือเป็นทีมเดียวกันนะ
คือซอยกันคำนวณประมาณนี้เห็นบ่ค่ะซอยกันคิด
เออแต่การเรื่องเป็นสะพานบุญคือว่าอยากให้ถูกแล้วอยากให้ไปทำบุญทำทานทำบุญกับพ่อกับแม่ทำบุญกับวัดกับว่า
จ้า
เงินมูนี่กันเท่าใดเนาะโอ้พอไป เพื่อเฟื่อเพื่อแผ่ เทวดาก็สิบ่ให้เฮาถืออีกแต่ว่าเรียน ยังมีสติเด้เล่นแบบมีสติถึงจะมีสตางค์
โอ
อย่าไปงม้งาย
จ้า
เอออย่าไปงมงาย อย่าให้เดือดร้อนครอบครัวซื้อลอตเตอรี่
จ้า
มีสติท่านจะมีสตางค์ถ้าเล่นไม่มีสติท่านจะมีไม่มีสตางค์
โอ้ยลุงหนวดเว้าดีค่ะ
ที่ผมว่านี่ เออ ลุงที่เป็นหมอลำตัวเป็นผู้ส่งหมอลำแต่สมัยก่อน
<laughs> เอาวันนี้เลขเลขบนมีตัวใดค่ะอันนี้คือไหมานี่เป็นเลขล่างวันนี้เลขบนบอกน้องเบลแน่จ้า
เลขบน เลขบนเน้นเหมือนว่าเลขบนมันจะมี มัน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 ก็ตัวเดียวกันบนรางไม่นั่งหมดนี่ เลขบนเนี่ยตัวเน้นเนี่ย
จ้าจ้าบอกบอกเลยจ้า น้องเบลจดค่ะ
เลขบนเจ็ดสามเนี่ยมันมีโอกาสทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
บนเจ็ดสาม
เออตัวเดียวโคโลเลยวันนี้
อู้บนฟันให้ตัวเดียวเลยบ่จ้า
ไอ้ตัวเดียวมีโอกาสทั้งบนทั้งล่างเจ็ดสามเนี่ย
อืม หน่อยๆเน้นๆตัวนี้
เดี๋ยว แบบโทษกันโทษรับรับส่วนตัวนี่ที่บ่บ่ที่มีให้น้องให้นั่งให้ให้นั่งอยู่แต่ว่าบ่ต้องแต่ว่าบ่ต้องให้ออกออกเสียงฮะโทรไปบอก
เป็นเนี่ย
คุณพ่อให้ห้าที่ซื้อแบบใดก็แล้วแต่ที่ซื้อถ้าที่บ่ให้ไปลงช่องลงหยังที่บอกส่วนตัวได้นะ
จ้าเอาไอ้ลุงหนวดสรุปตัวเลขเนาะน้องเบลเห็นส่งมาให้บนนี่มีทั้งเจ็ดมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกแต่ว่าบ่ให้ฟันเจ็ดฟันบนเจ็ดสามตัวเดียวเท่านั้นบ่ให้หลายแม่นว่าจ้า
เอาตามนั้น เออหลายแต่ว่าก็ต้องซื้อ
แต่ว่า
แต่ห้ามตัดออก
<laughs> อันนี้บ่บอก เอฟ ซี มันบ่บอก เอฟ ซี แต่เจ็ดสามตัวเดียวเท่านั้น
เพราะแม่นไอ้ที่น้องน้องเดียวลงไปหมดเลยเอาให้เนี่ยลงไปหมดเลยเอาไปที่หมดเลยคือของ
อ๋อ หมายถึงหมายถึงว่าลุงหนวดฟันเจ็ดสามแต่ว่าก็มีตัวร่องก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกนี่คือตัวร่องในส่วนของบน
ที่ลงช่องอ่ะ เออ นั่นแหละ ตัวบนตัวเก่งคือเนี่ยคือเจ็ดสามบนบนอาจจะมีอีกแล้ว
โอเคจ้ะ ส่วน ส่วนล่างนี่คุณหนวดให้มาเจ็ดหกเจ็ดสามห้าเจ็ดตัวฟันก็คือเจ็ดสามคือกัน
เออ คือกันให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
จ้ะ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายยังเอา
แต่ว่า โค้งสุดท้ายจะให้ชุดเต็มเลยบ่พลาดแน่นอนล่างอย่างเดียว
โค้งสุดท้าย เต็มเลยแห้งอย่างเดียว
จ้า
เอาล่างอย่างเดียวไปเลยเต็ม
จ้าคุณผู้ชมก็ติดตามไว้เด้อผู้ใดอยากได้ตัวเลขชุดเต็มของลุงหนวดที่ล่างอย่างเดียวนะคะเข้าทุกงวดนะคะหางวดติดแล้วติจ้า
เออคุณละคน วันที่ยี่สิบแปดก็จะว่ากันแค่นี้
ได้จ้าได้จ้าอ้าวเดี๋ยวน้องเบลก็จะลงงวดแรกแหกหมานของลุงหนวดโคราชนะคะ
ยังหรอกก็กดไปแน่นั่นคือเอาติว่าที่ห้ามารวยนี่วะ
จ้ากระเบิงเฮห้าน้องเบลรัดมานี่สามช่องนี่ละค่ะ
คือน้องเดียว โอ้ยปกติปกติลุงของถึงที่ห้าเนี่ยอย่างนี้ห้าปรากฏเลยเนี่ยมันมันสนับเรื่องงานเนาะ
อ๋อได้จ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทีมงานจากทีมงานเดียวกัน
เป็นเป็นช่องเดียวกันดี
จ้า
โอเคเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะลุงหนวดโคราชนะคะ
ได้ได้ได้เอาโชคดีเช่นกัน
จ้าขอบคุณค่ะ